Why dude? Why?
Why? ทำไมถึงเป็น720อ่ะ ได้ตรงไหนอ่ะ Rate Control CRB Rate Control อ่า อ่า PRB PBR PBR เหรอ ถ้าเราไม่ใช่คงที่แต่เป็น คุณภาพจะเป็นยังไงอ่ะ เป็นผันแปร ขึ้นไหม
ไม่หรอก ไม่หรอก
เออแหล่งที่มาเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่แฮะ อืม อุ้ย เลือกไม่ถูกเลยตอนนี้
กระจอกไม่ได้กระจอกซะหน่อยคุณบีมผมก็พยายามต่อสู้นะ คนแรกเลย สวยเลยคุณบีม
คุณบีเป็นไงบ้างสบายดีไหม อ๋อเออว่ะเรายังไม่มีแต้มคนแรกเดี๋ยวนึงนะใส่ก่อน จะ comeback แล้วนะ รอบที่เท่าไหร่แล้วอะ คุณบีมอันนี้ รอบที่เท่าไหร่ละฮะ ในรอบที่เท่าไหร่แล้ว ลูกค้า รายแรก จัดไป เป็นลูกค้ารายแรก เล่น Resident Evil มาฉันมีครบทุกภาค เฮ้ย มอนเล่นอยู่กับนากิโตะมีแค่ภาค นั้นเองอะภาค 5มั้ง มอนไม่มีสักภาค เอาไอดีให้ยืม เฮ้ย ทำไมป่าปั้มจังอะ ม่อน ม่อนไม่มั่นใจว่าม่อนจะเล่น <chuckles> ครบทุกภาคหรือเปล่า อะจุไม่แน่ใจฮะ จุกลัว <chuckles> จุกลัวฮะ <chuckles> จุไม่แน่ใจอะจุกลัว เลือกเอาเลย แล้วมีถึงภาค8โอ้ my god ทำไมมันเยอะจังอะ จุไม่แน่ใจนะ จุกลัวนะอันเนี้ย แค่ภาคเดียวม่อนยังไม่รู้เลยม่อนจะเล่นผ่านหรือเปล่าม่อนยัง กระต้อนกระแต้นอยู่เลยอะไอ้ภาค 6ปะ เออยังกระต้อนกระแต้นอยู่เลยอะ แล้วจะไปอีท่าไหนแล้วตอนนี้ ทุกคนผม อยากลง stream ไปอีกรอบหนึ่งว่ะผมอยากลองอะ กลับมาแล้ว มัน บิดผมเป็นไรไม่รู้ทุกคน มันไม่ค่อยดีแฮะ ปกติอัตรา bitrate มันควรเชื่ออะไรอ่ะ จุไม่แน่ใจแล้วทำไม bitrate ผมมันถึง ได้แค่ 6,000 เองอะ เพราะอะไร วิดีโอ ทำไมผมถึงเป็น 1080 ไม่ได้อะทุกคน ผมเองก็อยากจะเป็น 1080 กับเขาเหมือนกันน่ะ เออแป๊บนึงนะ การตั้งค่าที่สุดที่ตั้งค่าไปที่มุมขวาล่างหน้าจอ ให้แท็บ Output ทางด้านซ้ายเปลี่ยนโหมด Output เป็นขั้นสูง แป๊บนะ ไปที่โหมด Output คุณภาพสูงวะนะ หรือวันนี้เน็ตผมไม่ดีวะแชท แน่ๆเลย เน็ตอาจจะใกล้เจ๊งแล้วก็ได้นะจากสภาพ ให้เปลี่ยนอัตราบิตเป็น 4,000 MB ซึ่งเป็นอัตราบิตที่โอเค โอ้ what แต่มันก็เป็นมาหลายวันแล้วนะ มาดูแป๊บนึงนะ สวัสดีครับ 15,000เลยอ่ะปกติ ผมเรา stream กัน 15,000เลยเหรอ แป๊บนะทุกคนละ มันได้ยังอ่ะ แล้วทำไมผมถึงถูกจำกัดที่ 80 FPS วะ ที่นี่ที่ไหนอะ นี่ที่ไหนฮะ bitrate 700อะ ไม่สามารถขึ้นไปมากกว่านี้ได้ ตันที่ 6,000 เฉย ทำไมอะ คน อย่าบอกเราต้องไลฟ์แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆอะ โอ้ยเซ็งเป็ดจัดๆเลย ไปเลยก็ได้ จะ 3 ทุ่มแล้ว เนื้อเรื่อง ดำเนินการต่อว่ะ อย่าชะล่าใจอย่ามั่นใจเกินไปพวกมันฟังอยู่เสมอ
ได้ครับ
แม่ จากพาร์ทที่แล้วนะครับผู้ชม ผมเนี่ยได้เข้าไปที่ ไอ้ตัวนี้ ผมนี่เข้าไปได้ที่ เข้าไปที่บ้านแห่งหนึ่งนะครับดีครับสวัสดีครับคุณมูฟ แล้วหลังจากที่ผมได้เข้าไปในบ้านหลังนั้นแล้วนะครับผมก็ เหนื่อยทำไมอะ <laughs> ผมก็เลยได้ว่าต่อสู้นะครับต่อสู้กับ monster นะครับที่โหดร้ายนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็มาลงเอยกันที่บ้านหลังนี้นะครับซึ่ง ตรงนี้จะเป็น safe zone ของเรานะครับท่านผู้ชม <laughs> แล้วก็อย่าลืมนะเกมนี้อย่าส่งเสียงนะฮะเสียงออกหมดทุกอย่าง
นะจ๊ะ
แต่เราอยู่ safe zone เพราะงั้นเราไม่กลัว นี่แหละไม่กลัว คนใต้คนใต้จริงคนใต้เลยคอยสิคนใต้ดีเด้ เก็บก่อน ไฟฉายเรามีพร้อมทุกอย่าง คือบ้านนี้ของเราฟูเกินไปที่จะอยู่บ้านหลังเนี้ยเอาจริงคือแบบ ของมันฟูจัดเลยอะ แล้วผมเสียดายของพวกนี้มากฮะ แล้วว่าเรา ไปกันต่อดีกว่า โอ้ยตัวเล็กตัวละลานี่แปลกๆ อุ๊ย ตายตายมันมีเสียงด้วย กลับได้ไหม ขอกลับก่อน <chuckles> กลับไม่ได้ด้วยมันไม่ ตายแล้ว กูสอบไม่ไหวแล้วกูผมเป็นกำลังใจช่วยนะ แล้วก็ คุณมูฟแกทำไหวไหม ไม่ไหวแค่ลองใหม่แค่นั้นเองอย่าไปกลัว แต่ไม่น่าออกมาเลยอะ โหลดใหม่ได้ไหม มูฟสอบไม่ไหวแล้ว วายคุณมูฟ แค่สอบไปก่อนแล้ว ที่เหลือค่อยว่ากันไหม นี่มนต้องเสียสละตัวเองเพื่อ ปลอบคุณมูฟเลยนะ ถ้ามนตาย หนึ่ง <laughs> คุณมูฟว่าเสียสละตัวเองเพื่อปลอบคุณมูฟเลยนะ <laughs> เออคุณมูฟเราเอาว่าอยู่ตรงนี้ปลอดภัยอะ คือ คุณมูฟไม่ต้องกลัวเว้ยสอบมันก็แค่ part หนึ่งในชีวิต แกก็สอบเต็มที่สอบไม่ไหวก็ไม่เป็นไรเราแกอ่านหนังสือมาแล้วทำอะไรมาแล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรหรอก แกไหวเว้ยตัวแกเองเก่งกว่าที่คิดเว้ยอย่าไปกลัว นะ
นะจ๊ะโจโจ โจโจนะจ๊ะ
เพราะงั้นโอนะครับคุณมูฟโอนะ เอาใหม่เลย เอาใหม่เอาใหม่ตัวเล็กตัวละลา มูฟสอบมาแล้วเป็นไงอ่ะ ก็สอบไปแล้วก็ผ่านไปแล้วดีทั้งนั้นน่ะ ถูกป่ะเราสอบไปแล้วผ่านไปแล้วไม่ต้องมานั่งเครียดแล้ว ผ่านไม่ผ่านก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตากันไป 2-3 อาทิตย์ติดต่อกันแล้ว เดี๋ยวมันก็จะหมดเว้ยคุณมูฟเวลาสอบมันไม่น่านานขนาดนั้นนะเอาจริงๆอะสอบอะจริงปะ คือคุณมูฟสอบอะมันไม่นานหรอกถ้าเกิดแบบว่า สักสัปดาห์2 สัปดาห์3 สัปดาห์อย่างมากเลยก็3 สัปดาห์หรือเปล่า เออเดี๋ยวก็หมดแล้ว อดทนอีกนิดนึงนะครับคนเก่งนะอดทนอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวก็ผ่านแล้วครับ แค่สอบจนเหนื่อยเฉยๆอะใช่ไหมล่ะ อะนะ มันเป็นกำลังใจช่วยนะคุณมูฟอืม ไม่ไหวม่อนก็เชื่อว่าคุณมูฟก็ยังมีเพื่อนเยอะแยะรอแบบว่า ฮะมูฟไม่ผ่านเหรอปะ ไปเป็นเพื่อนกันดีกว่าเยอะเยอะเชื่อดิ ญี่ปุ่นมีสอบทุกอาทิตย์เลยเหงาว่า คุณบีมไม่เหงาหรอกเดี๋ยวคุณบีมก็เจอตัวเมื่อกี้มากระซวกแล้วไม่เหงาแน่ๆ อยาก stream เลย คุณบีมทำงานแล้วก็ตอนเย็นก็มา stream แบบม่อนไง มันเซียนเอาดิ เอาดิ มันเซียนก็เอาเลย โตละเล่โตละลาโตละเล่ ญี่ปุ่นมีสอบทุกอาทิตย์เลย มันอะเป็นสอบย่อยหรือเปล่าสอบเก็บคะแนนสอบย่อยสอบอะไรไป แกก็อย่ามองเป็นสอบอะถ้างั้นน่ะเพราะว่าแกมองเป็นแบบฝึกหัดหรือแบบว่า พวกวัดผลเก็บคะแนนอะไรพวกนี้ไปก็ได้เพราะว่า อย่างนี้มันก็ไม่เรียกว่าสอบแล้วถ้าสอบทุกสัปดาห์เขาเรียกว่าเก็บคะแนนสอบเก็บคะแนนหรือเปล่า อาจจะแค่สอบพูดสอบเขียนสอบอะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่า เป็นภาษาเพื่อที่แบบว่าเขาจะ test ว่าเอ้ยนักเรียนเป็นยังไงบ้างซึ่ง การที่สอบไม่ได้ในทุกๆสัปดาห์ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกถูกปะล่ะ เออแกไม่ต้องเครียดหรอก นอนดึกทุกวันจนจะเป็นไข้ แล้วถ้าเกิดแกสอบไม่ผ่านจะเกิดอะไรขึ้นเออถามแค่เนี้ย อาจจะต้องไปนั่งแก้นั่งคัดนั่งอะไรใหม่ถูกเปล่า แปลว่าจริงๆแล้วสอบนี้ก็จะไม่มีผลอะไรกับแกเท่าไหร่เว้ย อาจจะเป็นสอบเก็บคะแนน อาจจะเป็นตัวแบบคล้ายๆเหมือนทำรายงานอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าจนกว่าจะผ่านคือเขาให้โอกาสแกนะเว้ย มันแปลว่ามันคือการฝึกหรือแปลว่ามันคือการฝึกหรือเรียกว่าการทำแบบฝึกหัดของเขานั่นแหละ แต่ก็ จะว่าไงดีอ่ะ มันก็ต้องมีสักรอบที่เราผ่านหรือเปล่า แล้วแกเป็นเด็กรั้งท้ายเหรอแกก็ไม่ใช่เด็กรั้งท้ายนะคุณมูฟ แกสอบไม่ผ่านก็ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นเขาสอบผ่านหมดเลยเหลือแค่แกคนเดียวคนไม่ผ่านก็มีเชื่อดิ สมมุติในห้องผ่านหมดก็ยังมีห้องอื่นที่ยังไม่ผ่าน แกไม่ใช่เด็กคนเดียวในโรงเรียนที่ไม่ผ่านเข้าใจปะ เออไม่ต้องเครียดหรอก ที่แกไม่ผ่านเพราะแกเครียดหรือเปล่าด้วยซ้ำ เออแกดูดีๆด้วยนะ ม่อนเห็นหลายคนละแบบเครียดแบบอุ๊ยสอบไม่ผ่านไอ้นู่นไม่ผ่านไอ้นี่ไม่ผ่าน เครียดเครียดเองแล้วก็ ไม่ผ่านเพราะว่าความเครียดตัวเองเนี่ยแหละ เพราะว่าเออไม่รู้สึกตั้งใจเกินไปอะไรเงี้ย บางอย่างอาจจะแค่ปล่อยจอยๆก็ได้ลองแบบว่า ก็สอบไปสักรอบนึงอะในเมื่อมันมีโอกาสให้เราลองหลายรอบอะแกก็ลองสอบลองทดลองไปดิว่าเออรอบนี้ลองแบบว่าเล่นๆกับมันดูอะไรเงี้ย ก็อาจจะผ่านได้ นะมันจะ เข้าสู่ห้วงแห่งการต่อสู้แล้วนะ อาจจะกระซิบนิดนึงนะทุกคน เจอกัน ฮึบ อึบ อึบ มา โอ้โหนะ ใบไม้เหี้ยมาก โอ้ใบไม้เหี้ยจัด เกิน โอ้ย คุณไปมาแย่มากทุกคนมันแบบว่าใจร้ายกับผมมาก การบอกเวลาโดยโกอี้ ติ๊ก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 ประทับตา เป็นบทกวีรางวัลที่หนึ่ง อะไรครับเนี่ย โตโลเล่โตโลลา โตโลเล่โตโลลาเลยตอนนี้ คนเครื่องผมร้อนมากเลยวะ เดี๋ยวมีทรงไม่ดีนะเนี่ยทุกคน เครื่องร้อนจัดเลยวันนึงขออนุญาต เช็ค What the hell โอเคโอเคทุกคนโอเคโอเคทุกคนผมว่าไม่ดีละ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไปชัดเจนแล้วเว้ยทุกคน เครื่องผมร้อนผิดปกติ แบบสุดๆเลยอะ ว่าแล้วเว้ยมันแปลกๆเว้ยทุกคน โอ้ยไม่เล่นแล้วงอน ไม่เล่นแล้วเล่นแล้ว เครื่องร้อนจัด จู่ๆเครื่องผมร้อน70เลยเว้ย ผมใส่ต้องพับโปรเจกต์นี้แบบสุดๆแล้วอะ โอ้ยร้อนเกิน ไม่ใช่ละ เอ้ยท้ออะ เครื่องร้อน70เลยเว้ยแชทเมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นแบบ ทำไมมันอุ่นๆวะอะไรอย่างเงี้ย เครื่องผมร้อน70 ไม่ไหววะ ต้องไปให้ช่างจริงๆแล้วอะ มีใครดูอยู่ไหมอะ ถ้าไม่มีใครดูผมลงก่อนนะ แต่เครื่องระเบิด ไม่น่ามีใครดูวันนี้งั้นก็